สวัสดีครับพบกับผมนะครับ พี่วิโรจน์แห่ง VSM365.com นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเลือกตั้ง ท่านใดโดนใจไม่ถูกใจยังไงก็เอาไว้ให้เป็นเรื่องของรัฐบาลของการเมืองกัน แต่ในส่วนของวันนี้นะครับ VSM 365 เราก็มีสาระน่ารู้ดีๆ มาให้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง เจาะลึก SASE หรือว่า SASE นะครับ แพลตฟอร์มนะครับ เป็นการ ใช้งานแบบ เป็น network วงเดียวกัน ซึ่งจะเป็นในลักษณะแบบ Zero Trust ก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรกันเลยนะครับทำให้ network จากที่บ้านเราใช้งานจากที่บ้านทำให้เป็น network วงเดียวกันทั้งทั่วโลกได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเจ้า Cloudflare One เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ Zero Trust Platform เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างไรนะครับ สำหรับก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากช่องทางการรับชมรับฟังกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ฟังอยู่ทาง Channel YouTube Live นะครับ ก็ที่ VSM 365 นะครับ Facebook มีอีกเหมือนกันนะครับ36 VSM365.com เหมือนกันนะครับ และก็ยังมีในเรื่องของ Podcast ด้วยนะครับ ก็ไว้ฟังย้อนหลังกัน นะครับ แล้วก็เนื้อหาในวันนี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นเรื่องของ Cloudflare SASE นะครับ ไปดูเนื้อหากันเลยครับว่า เจ้า Cloudflare เนี่ยมัน ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า Cloudflare เองเนี่ยเป็น แพลตฟอร์มใหญ่แพลตฟอร์มหนึ่งที่ไว้ป้องกันนะครับ ป้องกันในหลาย ๆ เรื่องเลยตั้งแต่ เว็บไซต์นะครับ ป้องกัน DDoS Attack นะครับ การทำ Web App Firewall นะครับ คือกรองทุกอย่าง Network Traffic ที่วิ่งผ่าน Cloudflare ทุกอย่างจะทำหน้าที่กรองนะครับ Cloudflare เองจะเป็นการกรองนะครับ แล้วก็ ปลายทางเป็นที่ไหนนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ ไม่ว่าจะเป็น on premise server นะครับ หรือว่าจะเป็น multi cloud cloud คุณจะอยู่ที่ Amazon หรือว่า Google หรือว่า Azure สามารถ ตั้งค่าได้นะครับ บน network ของ Cloudflare เองนะครับ หรือจะเป็น Software as a Service ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Hybrid Cloud ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Cloud อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วแอปพลิเคชันคุณอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ว่าให้สามารถผ่าน Cloudflare ได้เนี่ย ก็สามารถ configuration ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของ Cloudflare เองอย่างที่บอกครับว่าวันหนึ่งพูดก็ไม่หมดครับ มันเยอะมากนะครับ อย่างในรูปเนี่ยครับจะเห็นได้ว่า ฟีเจอร์เล็กๆ หรือว่าเป็นโมดูลเล็กๆเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะครับ ก็เราก็พยายามจะอธิบายนำเรื่องพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองดูที่ Channel YouTube ย้อนหลังเราได้นะครับ นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็คงจะมาพูดถึงเรื่องของ Cloudflare One กัน นะครับ Cloudflare One เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน โซลูชันของ Cloudflare เขานะครับ ซึ่ง Cloudflare เองถ้าเราดูจากรูปนะครับ จะเห็นได้ว่า มันมีแบ่งเป็นรูปที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็จะแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างนะครับ ครึ่งบนก็จะเป็นในเรื่องของ Application and API Security นะครับ ก็จะทำเรื่องพวก Security ที่เกี่ยวกับเว็บไซต์เป็นหลักนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ครึ่งล่างเนี่ย ก็จะเรียกเป็นCloudflare One หรือว่าSASE นะครับ SASE เนี่ยเป็นรูปของ Network การเชื่อมต่ออย่างหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Secure Access Service Edge นะครับ ซึ่งเจ้าตัว SASE เนี่ยก็คือครึ่งล่างจากรูปนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีเรื่องตั้งแต่ Gateway นะครับทำหน้าที่ Gateway เข้ามานะครับ ทำหน้าที่รับการเชื่อมต่อทำหน้าที่เป็น Hub ไปสู่ที่ต่างๆ โดย Gateway เนี่ยสามารถกำหนดค่า policy ต่างๆ ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงว่ากำหนดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ยังมีพวก Remote Browser Isolation เรื่องของการ Access นะครับ ใครเข้าได้ไม่เข้าได้นะครับ DDoS Protection Firewall as a Service นะครับ มี WAN as a Service เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Cloudflare One ตรงเนี้ยครึ่งล่างเนี่ย มันก็จะหมายถึงเป็นแพลตฟอร์มการรักษาความปลอดภัย การรักษาความปลอดภัยที่เป็นระดับ Network Access เข้ามานะครับ แล้วก็ยังเป็นแบบ Zero Trust ด้วย Zero Trust ก็คือคุณมีเพียงแค่คอมพิวเตอร์หรือว่ามีเบราว์เซอร์ที่ล็อกอินเข้ามาได้เนี่ยแค่นั้นเองนะครับ คุณไม่ต้องเตรียม IP คุณไม่ต้องเตรียม อินเทอร์เน็ต bandwidth หนาๆอะไรพวกนั้นเยอะๆนะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ เพียงแค่แอปพลิเคชันขององค์กรแล้วก็ผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาแค่นั้นเอง เราก็จะได้เป็น network ที่มันปลอดภัยนะครับ มาดูในส่วนของ service ที่ Add on นะครับ อันเนี้ยเราสรุปมานะครับ ส่วนของการอธิบายลงลึกว่าแต่ละตัวทำงานยังไงเนี่ย ไปดู EP ก่อนหน้านะครับ อันนี้พี่วิโรจน์ได้ อธิบายไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ Cloudflare Zero Trust เอง หลักการทำงานของเขาก็คือ User เนี่ย ล็อกอินเข้ามาที่ Cloudflare Zero Trust นะครับ Zero Trust ตัวนี้ก็จะเป็น จะมี Secure Access นะครับ สามารถล็อกอินเข้ามาได้นะ มี Software as a Service Application Security นะครับ จะต้องมีแอปพลิเคชันแบบไหนถึงจะเข้ามาได้นะครับ ในเครื่อง PC ของคุณที่ล็อกอินเข้ามาจะต้องมี Antivirus นะครับ ไม่งั้นเข้าไม่ได้ หรือ OS ของ Windows ต้อง patch ล่าสุดนะครับ หรือ Internet Gateway นะเราก็มีให้ด้วยนะครับในส่วนของ Cloudflare Zero Trust เป็น Gateway นะครับ แล้วก็จะมี Browser Isolation ช่วยเร่งความเร็วของเบราว์เซอร์นะครับ จากแต่ก่อนเคยเข้าเว็บไซต์ประมาณ 22 millisec ก็จะลดลงมาให้น้อยกว่านั้นนะครับ มีในเรื่องของ Data Loss Prevention ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง Connect ไปยังแอปพลิเคชันอื่น ๆ บนอินเทอร์เน็ตได้ด้วย แล้วก็ยังมี Self Host App นะครับ หรือว่า Software as a Service Application ด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมองเป็น network ของ Cloudflare นะครับ นะครับ อย่างที่บอกครับว่าก็จะมีหลักๆ 6 ส่วนด้วยกันนะ Secure Access Secure Software as a Service App Security Cloud Email Security นะครับ Internet Gateway Browser Isolation นะครับ Data Loss Prevention ตัวเนี้ย จะเป็นส่วนหนึ่งของ Cloudflare Zero Trust นะครับ มาดูคลิปสั้นๆกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอธิบายว่าเจ้า Cloudflare Zero Trust เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
กันเลยครับ
Remote work is here to stay, but the initial rush to secure application access and internet browsing forced businesses into stopgap solutions. Some doubled down on VPNs. Others layered incompatible network and security tools.
Now we see the flaws. VPNs are a costly way to control remote access, exposing data to attacks and removing visibility when traffic is split tunneled to maintain performance. And too many point products increase latency and complicate policy management. With remote work now a clear part of our future, businesses need unified, scalable, and easy to manage security controls. That's Cloudflare. Cloudflare delivers zero trust security by uniting network security services on a single platform built on a global network sitting within milliseconds of the world's internet-connected population. Cloudflare's network ensures 100% uptime while scaling zero trust for the world's largest companies, helping protect their networks and remote teams in three key ways. First, Cloudflare connects remote users to corporate applications through our massive Anycast network. Instead of relying on VPNs to route traffic to faraway data centers, Cloudflare brings security and performance closer to users. Second, admins build consistent access policies for self-hosted and SaaS applications. This eliminates excessive trust by verifying the identity and context of every request and login. Then access is limited based on a variety of trust signals per application, making it easier to prevent unauthorized access. Third, admins build gateway policies that filter, isolate, and inspect all internet requests and user actions in a single pass. Cloudflare's Zero Trust Browsing Service keeps untrusted web code away from devices and networks with a lightning-fast native experience that feels just like local browsing. Placing Cloudflare in front of application access and internet browsing reduces complexity, restores lost visibility, and drastically decreases your attack surface without compromising performance. All of this is made possible with the world's fastest global network built for securing workforces anywhere. Start your free Cloudflare for Teams account today. Remote fast.
ก็จบกันไปสำหรับคลิปสั้นๆนะครับที่อธิบายนะครับว่าเจ้า
สั้นๆนะครับที่
Cloudflare Zero Trust เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ Cloudflare SASE นะครับ SASE นะครับ มีข้อดียังไงบ้าง เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเจ้า Cloudflare มันมีข้อดียังไงนะครับ เป็นข้อดีนะครับก็คือมีความปลอดภัยนะครับ โดยใช้ Cloudflare Global Network นะครับ ซึ่ง Network ของ Cloudflare เองเนี่ยรองรับความเร็วได้หลักเทราไบต์นะครับ ซึ่งเร็วมากๆนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง เพราะว่ามี node อยู่หลาย ๆ ที่ในทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ แต่ละโมดูลที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมด ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ตาม Cloudflare เขาเราสามารถ customize ส่วนต่างๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นการล็อกอินนะครับ อยากจะให้กำหนดค่าการล็อกอินยังไงเนี่ยกำหนดได้นะครับ รองรับการใช้งานแบบไฮบริดและก็ multi cloud นะครับ cloud คุณจะมีมากกว่า 1 ที่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ การจัดการการเข้าถึงหรือเรื่อง Access Management นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังว่า ไอ้ Access Management เนี่ย ถ้าทำเองเนี่ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหน ตัวนี้แค่เป็น โมดูลเดียวในCloudflare นะครับ รองรับการใช้งานแบบ Zero Trust Security นะครับ ก็ เป็นในเรื่องของ ความปลอดภัยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ทาง Cloudflare เองมีการอัปเดตพวก Security พวกนี้อยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่า Zero Trust นะครับ เราไปชมกันในเรื่องของ Access Management นะครับ การเข้าถึงเนี่ย เวลาเราจะ บริหารจัดการเนี่ย มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือการ Authent การ Authent ก็คือการตรวจสอบตัวตนแบบใช้ User Password นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ย ก็สามารถ ทำเป็น two factor authent ได้ด้วยนะครับ ก็คือล็อกอินมากกว่า 1 ที่นั่นเองไม่ใช่แค่ใส่ user password แล้วจบเลย อาจจะต้องมียืนยันตัวตนในอีเมลหรือSMS OTP ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการล็อกอินเนี่ยก็ ทำได้หลากหลายแบบนะครับ หรือข้อที่2นะครับการ authorization การกำหนดสิทธิ์นะครับ เป็นการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็คือล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย คนคนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างใน network หรือใน องค์กรของเราแอปพลิเคชันที่เขาต้องใช้นะครับ ก็มีให้แค่ ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ไม่ให้ใช้นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ access policy นะครับ นโยบายการเข้าถึง การเข้าถึงแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามนะครับ เช่นการเข้าถึงจากที่ไหนนะครับ ใช้ OS อะไร Antivirus เวอร์ชันอะไรเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะเข้ามาใน network ถึงจะล็อกอินเข้ามาในระบบได้นะครับ หรืออาจจะกำหนดว่า ถ้ามาแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันWindows เก่าหน่อย Windows 10 นะครับ ให้ล็อกอินแล้วไปอยู่อีกโซนหนึ่ง ถ้าเป็น Windows 11 นะครับ ความปลอดภัยสูงหน่อย ก็ให้ไปอยู่อีกโซนหนึ่งเป็นอีก IP หนึ่ง ก็ทำได้นะครับ จะเห็นได้ว่า config ได้หลากหลายเลย แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Audit and Compliance นะครับ ก็คือการตรวจสอบการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ บริษัทไหนนะครับที่มี ISO นะครับ ก็จะต้องมีการ ตรวจสอบแล้วก็ควบคุมในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบและ Audit นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ย้ำกันเสมอนะครับว่า ความปลอดภัยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย มันเปลี่ยนไปเร็วและต้องตามไม่ทันนะครับ สำหรับ Cloudflare เองนะครับ ทาง VSM 365 ก็สามารถให้ทดสอบการใช้งานได้ด้วยนะ เป็นแบบ Enterprise เลยนะครับ ก็สามารถทักเข้ามานะครับว่าCloudflare อยากจะขอทดสอบ Cloudflare หน่อยนะครับ เรื่องของ ป้องกัน DDoS Attack หรืออยากจะทดสอบเรื่อง Web App Firewall นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ นะครับ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องการ Access Service แล้วมันก็ยังมีในเรื่องของ IAM Service Component นะครับ อันนี้ก็เอานำมาให้เป็นความรู้กันนะครับว่าในโมดูลแต่ละโมดูลที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้อย่างเช่น Authentication Service เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างบนซ้ายนะครับสีส้มนะครับ เรื่องของการ Access อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีพวก Single Sign-On นะครับ Multi Factor Authent ก็คือ Two Factor Authent นั่นแหละนะครับ มี Session and Token Management นะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วได้ Session อะไรไป พวกนี้ สามารถกำหนดได้ในโมดูลนี้นะครับ มีในเรื่องของ Authorization Service นะครับ Role ต่างๆ Rule ต่างๆ Policy ต่างๆ Privilege นะครับของ การใช้งานนะครับ มี Attribute อะไรที่ติดไปในตัวตนนะครับ พวกนี้ก็เหมือนActive Directory นะครับที่คอยกำหนดสิทธิ์ค่าต่างๆ policy ต่างๆ ของ user นะครับ ซึ่งก็จะมีในอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า User Management Service นะครับ ในเรื่องนี้ก็จะมีพวก provisioning นะครับ มีเรื่องของ deprovisioning self service นะครับ delegation นะครับ เมื่อมี user มากกว่า 1 กลุ่ม เราจะให้สิทธิ์อะไรกับกลุ่มไหน กลุ่มนั้นเป็นแอดมิน กลุ่มนี้เป็น content กลุ่มนี้เป็น editor นะครับ สามารถกำหนดสิทธิ์ได้ นะครับ มีในเรื่องของ Directory Service นะครับ เรื่อง Identity Store Directory Federation นะครับ Metadata Synchronization มีในเรื่องของ Virtual Directory นะครับ เรื่องว่า เมื่อได้ access เข้าไปแล้ว จะมี Virtual Directory อะไรให้เขานะครับ มีโฟลเดอร์ไหนให้เข้า ให้เข้าไม่ได้ อ่านได้อย่างเดียว อ่านได้เขียนได้ แก้ได้ ลบได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของ IAM Service Component ส่วนประกอบของเจ้า Access Management นั่นเองนะครับ ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ แค่โมดูลเดียวเนี่ย มันก็แบ่งเป็นหลายฟังก์ชันแล้วนะครับ แต่ Cloudflare เองมีให้ครบนะครับ มีให้พวกเนี้ยมีให้ครบหมดแล้วนะครับว่าล็อกอินเข้ามาแล้วจะให้ใช้ส่วนไหนบ้างนะครับทำงาน กำหนดสิทธิ์การทำงานของแต่ละ User ได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Cloudflare One หรือว่าการล็อกอินแบบ SASE นะครับ SASE นะครับ Secure Access Service Edge นะครับ มาถึงในเรื่องคำถามนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคำถามสัก 3 ข้อนะครับ ถามท่านผู้ชมนะครับ มาครับข้อแรกนะครับ SASE ย่อมาจากคำว่าอะไรนะครับ ข้อ 1 ครับ Security Access Service Edge ข้อ 2 Secure Access Service Edge นะครับ ข้อ 3 Security Access System Enterprise ข้อ 4 Secure Access System Enterprise นะครับ ชื่อคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่คล้ายความหมายคนละแบบนะครับคำตอบนะครับแหมถ้าใครฟังอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็คือตอบข้อ 2 นะครับ Secure Access Service Edge นะครับเรียกง่ายๆ SASE SASE นะครับ ข้อ 2 ครับ ข้อดีของ Cloudflare SASE คืออะไร 1 นะครับ ความยืดหยุ่นในการใช้งานและการจัดการ 2 ความปลอดภัยที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ 3 ลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการระบบความปลอดภัยนะครับ อย่างที่บอกว่าโมดูลมันเยอะนะครับ ซึ่งถ้ามีหลาย ๆ โมดูลเนี่ย ก็ต้องมีความปลอดภัยของแต่ละโมดูลต่างๆ อีกนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับคือถูกทุกข้อนะครับ ก็คือ Cloudflare เนี่ยมีให้หมดแล้วนะครับ ยืดหยุ่นต่อการใช้งานด้วยนะครับ บริหารจัดการง่ายนะครับ ความปลอดภัยที่ทันสมัยนะครับ เพราะว่ามีการอัปเดตอยู่ตลอดของ Cloudflare Network เองนะครับ ลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการความปลอดภัย ไม่ต้องมานั่งดูโมดูลแต่ละโมดูลและ Cloudflare มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ ข้อสุดท้ายครับ องค์ประกอบของ IAM นะครับของ SASE มีอะไรบ้าง ถ้าใครจำได้ก็คือหน้าสุดท้ายของเรานั่นแหละนะครับข้อ 1 Authentication ตรวจสอบตัวตนนะครับ ข้อ 2 Authorization กำหนดสิทธิ์ 3 นะครับ Access Policy นะครับ นโยบายการเข้าถึง และก็ข้อสุดท้ายนะครับ Audit and Compliance นะครับ การตรวจสอบและการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ เชื่อว่าทุกคนตอบได้นะฮะ <laughs> ตอบครับข้อถูกทุกข้อนั่นเองนะครับ ก็ส่วนประกอบของ IAM นะครับ ก็คือเรื่องของ Access Management นะครับของ SASE เนี่ย มันจะรวม 4A เข้าไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เนื้อวากิวนะนี่ 4A เฉยๆนะ Authentication Authorization Access Policy แล้วก็ Audit and Compliance นั่นเองนะครับนะก็ในเรื่องของ Cloudflare Zero Trust นะครับ ก็จะมีรับชมอย่างนี้แหละนะครับ มีการ ขอ demo ได้นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ทักมาเลยนะครับ พี่วิโรจน์ครับ ขอทดสอบ Cloudflare หน่อยนะครับ อยากจะใช้โมดูลไหนเลือกมาได้เลย แต่ว่าในการเปิด test ของเราเราอย่างเงี้ยเราให้ตัวเต็มไปเลย ตัว Enterprise นะครับ ใช้ได้ทุกฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ แต่ ก็อย่างที่บอกครับ เมื่อมันใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะงงนะครับ ค่อยๆใช้ทีละโมดูลดีกว่านะครับ นะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขอฝากรายการไว้อีกนิดนึงนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ VSM 365 นะครับ search แล้วก็ add Subscribe กันมาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ที่เป็นทางการของเรา เว็บไซต์ www.vsm365.com นะครับ และก็ยังมีรายการย้อนหลังทาง YouTube ด้วย ใครเข้า YouTube ไปแล้วเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่ Channel VSM 365 นะครับ เรามีรายการหลายรายการเลย แล้วก็รายการของเราก็จะมีตั้งแต่ ไอเต้าไอทีขอแกะกล่องนะครับ มีพอดแคสต์ด้วยนะครับ มีรายการ Fall Trend นะครับ มีรายการ Motelogy นะครับ ที่เป็นคอนเทนต์สายมูก็ทางครูนุ่นนี่นะครับ ก็จะพาเราไปเยี่ยมชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ว่า ไม่อยากให้เซิร์ฟเวอร์ล่ม เราก็มีสายมู <laughs> นะครับเข้าไปกับนมัสการกันนะครับ แล้วก็ยังมี Software Hub ของพี่วิโรจน์ทุกวันพุธ 10:30 น.เช่นกันก็มาเจอกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังมี Software Talk นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เป็นต้นไป 11:30 น.เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ทุกศุกร์ ปลายเดือนนะครับศุกร์สิ้นเดือนเราจะมี webinar กันนะครับสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นเรื่องของอะไรก็จะมีการเล่นเกมชิงของรางวัลกันนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่วิโรจน์นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วก็ชาว VSM 365เจอกันอีกทีในวันพุธหน้านะครับ สวัสดีครับ